ทรงข่มสัจจกนิครน สัจจกนิครนได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ท่านพระโคดมแนะนำพวกสาวกอย่างไร และคำสั่งสอนของท่านพระโคดมมีส่วนอย่างไรที่เป็นไปมากในพวกสาวก อัคคิเวสนะ เราแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้ และคำสั่งสอนของเรามีส่วนอย่างนี้ ที่เป็นไปมากในสาวกทั้งหลายว่า รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง รูปไม่ใช่ตน เวทนาไม่ใช่ตน สัญญาไม่ใช่ตน สังขารทั้งหลายไม่ใช่ตน วิญญาณไม่ใช่ตน สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตน ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตน ดังนี้ อัคคิเวสนะ เราแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้ และคำสั่งสอนของเรามีส่วนอย่างนี้ ที่เป็นไปมากในสาวกทั้งหลาย ท่านพระโคดม ขออุปมาจงแจ่มแจ้งแก่ข้าพเจ้า อัคคิเวสนะ อุปมานั้นจงแจ่มแจ้งแก่ท่านเถิด ท่านพระโคดม เหมือนพืชพันธุ์ไม้เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ที่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ พืชพันธุ์เหล่านั้นทั้งหมดต้องอาศัยแผ่นดิน ตั้งอยู่ในแผ่นดิน จึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ หรือเหมือนการงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ต้องทำด้วยกำลัง อันบุคคลทำอยู่ การงานเหล่านั้นทั้งหมด บุคคลต้องอาศัยแผ่นดิน ต้องตั้งอยู่บนแผ่นดิน จึงทำกันได้ฉันใด บุรุษบุคคลนี้มีรูปเป็นตน มีเวทนาเป็นตน มีสัญญาเป็นตน มีสังขารเป็นตน มีวิญญาณเป็นตน ต้องตั้งอยู่ในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จึงได้ประสบผลบุญผลบาปฉันนั้น อัคคิเวสนะ ข้อนั้นท่านกล่าวอย่างนี้ว่า รูปเป็นตนของเรา เวทนาเป็นตนของเรา สัญญาเป็นตนของเรา สังขารทั้งหลายเป็นตนของเรา วิญญาณเป็นตนของเราดังนี้มิใช่หรือ ท่านพระโคดม ข้าพเจ้ากล่าวอย่างนั้น ประชุมชนเป็นอันมากก็กล่าวอย่างนั้น อัคคิเวสนะ ประชุมชนเป็นอันมากนั้นจักทำอะไรแก่ท่าน อัคคิเวสนะ เชิญท่านยืนยันถ้อยคำของท่านเถิด ท่านพระโคดมเป็นความจริงข้าพเจ้ากล่าวอย่างนี้ รูปเป็นตนของเรา เวทนาเป็นตนของเรา สัญญาเป็นตนของเรา สังขารทั้งหลายเป็นตนของเรา วิญญาณเป็นตนของเราดังนี้ อคิเวสนะ ถ้าอย่างนั้นเราจักสอบถามท่านในข้อนี้แหละ ท่านเห็นควรอย่างไรท่านพึงแก้ไขอย่างนั้น อคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร อำนาจของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มูรธาภิเษกแล้วเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศล หรือพระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคธ อาจฆ่าคนที่ควรฆ่า ริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์ เนรเทศคนที่ควรเนรเทศ พึงให้เป็นไปได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์มิใช่หรือ ท่านพระโคดม อำนาจของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มูรธาภิเษกแล้วเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศล หรือพระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคธ อาจฆ่าคนที่ควรฆ่า ริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์ เนรเทศคนที่ควรเนรเทศ พึงให้เป็นไปได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์ แม้แต่อำนาจของหมู่คณะเหล่านี้คือวัชชีมัลละ อาจฆ่าคนที่ควรฆ่า ริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์ เนรเทศคนที่ควรเนรเทศ ยังเป็นไปได้ในแว่นแคว้นของตนของตน เหตุไรเล่าอำนาจเช่นนั้นของพระราชามหากษัตริย์ ผู้ได้มูรธาภิเษกแล้วเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศล หรือพระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคธ จะให้เป็นไปไม่ได้ อำนาจเช่นนั้นของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มูรธาภิเษกแล้วนั้นต้องให้เป็นไปได้ด้วย ควรจะเป็นไปได้ด้วย อคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ข้อที่ท่านกล่าวว่ารูปเป็นตนของเรา อำนาจของท่านเป็นไปได้ในรูปนั้นว่า รูปของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิดอย่าได้เป็นอย่างนี้เลยดังนี้หรือ ลำดับนั้นสัจจกะนิครนได้นิ่งเสีย พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามอีกเป็นครั้งที่สอง สัจจกะนิครนก็ยังคงนิ่งอีก พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสกะสัจจกะนิครนต่อไปว่า อคิเวสนะ การบัดนี้ท่านจงแก้ไม่ใช่การที่ท่านควรนิ่ง อคิเวสนะ ผู้ใดอันตถาคตถามปัญหาที่ชอบแก่เหตุแล้วถึง3 ครั้งมิได้แก้ ศีรษะของผู้นั้นจะแตกเป็น7 เสี่ยงในที่เช่นนั้น พระโคดมผู้เจริญขอจงทรงถามเถิดข้าพเจ้าจักแก้ณบัดนี้ อคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ท่านกล่าวอย่างนี้ว่ารูปเป็นตนของเราดังนี้ อำนาจของท่านเป็นไปในรูปนั้นว่า รูปของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิดอย่าได้เป็นอย่างนี้เลยดังนี้หรือ ข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลยพระโคดมผู้เจริญ อคิเวสนะ ท่านจงทำไว้ในใจเถิด ครั้นทำไว้ในใจแล้วจึงกล่าวแก้ เพราะคำหลังกับคำก่อนหรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ต่อกัน อคิเวสนะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า เวทนาเป็นตนของเรา สัญญาเป็นตนของเรา สังขารทั้งหลายเป็นตนของเรา วิญญาณเป็นตนของเราดังนี้ อำนาจของท่านเป็นไปในเวทนาในสัญญาในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณว่า เวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิดอย่าได้เป็นอย่างนี้เลยดังนี้หรือ ข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลยพระโคดมผู้เจริญ อคิเวสนะท่านจงทำในใจเถิด ครั้นทำไว้ในใจแล้วจึงกล่าวแก้ เพราะคำหลังกับคำก่อนหรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ต่อกัน อคิเวสนะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร รูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระโคดมผู้เจริญ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า สิ่งนั้นเป็นทุกข์พระโคดมผู้เจริญ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรา นั่นเป็นตนของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระโคดมผู้เจริญ อคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ผู้ใดติดทุกข์เข้าถึงทุกข์อยู่แล้วกล้ำกลืนทุกข์แล้วยังตามเห็นทุกข์ว่านั่นของเรานั่นเป็นเรา นั่นเป็นตนของเราดังนี้ ผู้นั้นกำหนดรู้ทุกข์ได้เองหรือจะทำทุกข์ให้สิ้นไปได้แล้วจึงอยู่มีบ้างหรือ จะพึงมีได้เพราะเหตุไร ข้อนี้มีไม่ได้เลยพระโคดมผู้เจริญ อคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร เมื่อเป็นอย่างนี้ท่านติดทุกข์เข้าถึงทุกข์อยู่แล้วกล้ำกลืนทุกข์แล้วยังตามเห็นทุกข์ว่านั่นของเรานั่นเป็นเรา นั่นเป็นตนของเราดังนี้มิใช่หรือ ไฉนจะไม่ถูกพระเจ้าข้า ข้อนี้ต้องเป็นอย่างนั้นพระโคดมผู้เจริญ อคิเวสนะเปรียบเหมือนบุรุษมีความต้องการแก่นไม้เสาะหาแก่นไม้แสวงหาแก่นไม้อยู่ ถือเอาผึ่งที่คมเข้าไปสู่ป่า เขาเห็นต้นกล้วยใหญ่ต้นหนึ่งในป่านั้นมีต้นตรงยังกำลังรุ่น ไม่คด เขาจึงตัดต้นกล้วยนั้นที่โคนต้นแล้วตัดยอดริดใบออก เขาไม่พบแม้แต่กระพี้แล้วจะพบแก่นได้แต่ที่ไหนแม้ฉันใด อคิเวสนะ ท่านอันเราซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนในถ้อยคำของตนเองก็เปล่าว่างแพ้ไปเอง ท่านได้กล่าววาจานี้ในที่ประชุมชนในเมืองเวสาลีว่า เราไม่เห็นสมณะหรือพราหมณ์ที่เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นคณาจารย์แม้ที่ปฏิญญาตนว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ปรารภโต้ตอบวาทะกับเราจะไม่พึงประหม่าไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหว ไม่มีเหงื่อไหลจากรักแร้แม้แต่คนเดียวเลย หากเราปรารภโต้ตอบวาทะกับเสาที่ไม่มีเจตนา แม้เสานั้นปรารภโต้ตอบวาทะกับเราก็ต้องประหม่าสะทกสะท้านหวั่นไหว จะป่วยกล่าวไปยายถึงมนุษย์เล่าดังนี้ อคิเวสนะ หยาดเหงื่อของท่านบางหยาดหยดจากหน้าผากลงยังผ้าห่มแล้วตกที่พื้น ส่วนเหงื่อในกายของเราในเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย พระผู้มีพระภาคทรงเปิดพระกายในบริษัทนั้น เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วสัจจกนิครนนั่งนิ่งอึ้ง เก้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซาหมดปฏิภาณ